มะอิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังปูเช มะอิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังปูเช มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุกาตมยังพันเตวิสุวิสุรักนทายะติสรเนนะ ปัญจศีลานิยาจา มาทุติยมปีมะยังพันเต วิสุวิสุรักนทายะติสรเนนะ ปัญจศีลานิยาจา มาตติยมปีมะยังพันเต วิสุวิสุรักนทายะติสรเนนะ ปัญจศีลานิยาจา มาขอเชิญทุกคนตั้งใจรับสมาทานศีลพร้อมกันทุกคนนะคะ
ตั้งใจสมาทานรับศีลห้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา